อ่าผมฝนนี่ค่ะส่งตรงมาจากเกาหลีเหมือนกัน
ครับ
หลังจากที่ว่าเมื่อวันที่
โอ้
ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะก็คือนัททิวนัททิวไผ่งามเนี่ยบินไปเกาหลีแล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้คือไปถึงเกาหลีแล้วใช่
ถึงแล้ว อ่า
นี่เรามีคลิปส่งตรงจากเกาหลีมาฝากทุกคนนะคะสำหรับแฟนๆนัททิวค่ะ
อ่าเชิญฟังดูมา
ก็ที่ออกกำลังกายก็ test อย่างหนักนะครับ แต่มีหนักกว่านั้นเจอมาแล้วก็คือตอนร้องเนี่ยแหละฮะก็แต่ผมรู้สึกดีที่ที่ได้เรียนอย่างหนัก เพราะว่ามันน่าจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันยากมากแต่ว่าตอนแรกก็ก็ครูเขาก็บอกว่า ครูเขาก็บอกว่าเออนัททิวมันแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วห้าวันเนี่ยมันมันยากมากที่จะแบบทั้งร้องทั้งสำเนียงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าถ้าเพลงนี้เป็นภาษาไทยอ่ะเขาคิดว่ายูสามารถทำได้แหละ แต่ว่าพอมันเป็นเพลงเกาหลีเนี่ยมันยากแล้วก็
อืม
อยากให้แบบตั้งใจกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
Okay. So you can just one, seven point five to eight point zero. Okay, that's your range. Zero point five to eight point one. Okay.
คือเขาวางแบบ
Uh, just one.
เหมือน
Uh, so when you start, uh, you can start with four point five twice there, and then just increase the every minute, and then you can do seven point position, like a shoulder. Okay. Yeah. Okay, one,
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ส่ง
two,
ให้เราที่แรก
three, four, good, good. Five, easy. Six, seven, eight,
And three, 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 seven, eight, three, three, seven, eight, three, seven, eight, three, seven, eight, three.
Three เลย
Stop. 예, 그러지 마요. Three, no, no, no. Three,
Up three,
예, three, 예, three and four.
three, three and
Four. 오케이. Seven, eight, three and four, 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 seven, eight,
three and
four, seven, eight,
three and
seven, eight.
three and.
อืม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยคืออันนี้แค่แบบว่า <laughs> ชีวิตหนึ่งวันพี่ไม่จำเป็นยึดอย่าไปทำน้องทำได้
เช่นเช่นเช่นยึดเช่นยึด เช่นยึดเช่นยึด น้องทำได้
บอกว่าชีวิตประจำวันหนึ่งวันคือ
มีอะไรบ้าง
เออก็คือตอนตื่นตื่นมาเลยหกโมงและที่นั่นเกาที่เกาหลีถือว่าต้องเป๊ะมาก
เช้าหกโมง
คือหกโมงนัดต้องตื่นใช่นัดตื่นอาบน้ำแต่งตัวตึ๊ดๆเขาก็จะบอกว่าเริ่มต้นที่แรกจะต้องทำอะไรเข้าฟิตเนส
อือก็ต้องหกโมงนะอือฮึ อืม
ถ้าเขาบอกว่าเจ็ดโมงก็ต้องเข้าฟิตเนสแล้วต้องมาเจ็ดโมงนะจ๊ะคือมันไม่สามารถว่าเหมือนบ้านเราเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่างงี้ไม่ได้นะคือเขามีเวลาเฉพาะอ่ะเล่นฟิตเนสกี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสามชั่วโมงไป
ซ้อมเต้น
ไปซ้อมเต้นพอซ้อมเต้นเสร็จไปเข้าห้องอัดเข้าห้องอัดเสร็จไปทำอะไรคือกิจกรรมเขาเหมือนโรงเรียนประจำ
วางโปรแกรมไว้เลย
ใช่เหมือนโรงเรียนประจำแล้วนะบอกว่า
ทุกวันใช่ปะ
ต้องทำอย่างเงี้ยทุกทุกวัน
จนกว่า
ก็คือคือทำไปเรื่อยๆจนกว่าอ่ะตอนนี้คือนัดเขาไปหนึ่งเดือนคือหนึ่งเดือนเนี้ยนัดจะเป็นอย่างนี้จนกว่าวันที่ขึ้นคอนเสิร์ต
อืม ครับ
Mnet
อ๋อ
พอวันที่ขึ้นคอนเสิร์ต Mnet นัดก็จะไปขึ้นคอนเสิร์ตไปเตรียมตัวแล้วก็กลับมาเมืองไทย
เรา เราไม่สงสัยเลยว่า
เออที่ก็
ศิลปินเกาหลีเนี่ยทำไมเขาแข็งแรงใช่ไหม step การเต้นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเต้นเต้นด้วยร้องด้วยนะแต่ว่าเขาไม่เพี้ยนนะเขาเป๊ะมากเลยแล้วร่างกายเขาพร้อมมาก
ใช่ อืม ใช่ คือทุกอย่างของเขาอ่ะมันถูกกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วอ่ะ
ครับ อืม
คือทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามระบบระเบียบนะ
คือวินัยเขาค่อนข้างที่จะสูงมาก
ใช่ ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมของเกาหลีนะคือวินัยเขาดีมาก
ศิลปศิลปินไทยก็วินัยเยอะนะ
<laughs> วินัยพันธุรัตน์
ไม่ใช่
เราไม่ได้
มีวินัยเยอะ
โอ้ยดีใจจังที่คนรักมุก
โอ้ ย
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าอย่างเงี้ยเราเรา คือถ้าทุกคนทำได้อย่างเงี้ยนะ
รับรองคุณเป็นศิลปินที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับในเรื่องของยิ่งยิ่งสมัยเนี้ยการเต้นเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับตัวศิลปินเองถ้า
ใช่ ใช่ อืม ต้องเต้นให้แข็งแรงนะคือเห็นบ้านอย่างเมื่อกี้ที่เราดูภาพกว่าถ้าเต้นแค่
ใช่
step เดียวอะนะใช้เวลานานมากกว่าที่จะต้องแล้วคือเขาต้องเป๊ะด้วยนะมันไม่ใช่จังหวะแบบ
ใช่ ก็เมื่อกี้เขาเขายังใช้เวลานานเมื่อกี้พี่โดนไปโดนไปดอกนึงรู้สึกยังขัดขัดยังไม่หายเลยเนี่ย
โหต้องหนึ่งสองสามสี่ เส้นยึดใช่ไหม
นะฮะเส้นยึดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็น
อืมนี่ส่งตรงมาให้เลยนะน้องนัทส่งตรงมาให้จากเกาหลี
เมื่อคืนนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆเลยที่นี่เลยเราเปิดให้ดูเป็นที่แรกเลยนะครับเขาส่งมาให้เราคนเดียว
ใช่เออ ใช่ <laughs> ไม่ได้ก็
<laughs> น่าภูมิใจ
บอกว่าน่าแบบว่าดีใจกับน้องด้วยนะก็ยินดีกับนัทด้วยเดี๋ยว
ครับ
วันเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนะก็จะขึ้นคอนเสิร์ต Mnet ที่ฮ่องกงก็ไปให้กำลังใจเชียร์กันได้
เราจะไปกันไหม
ไม่ไปยังไม่รู้เลยอ่ะ
เราก็จะไปเกาะฮ่องกง
คือคือคือจริงๆก็
อะ
จริงๆก็อยากไปเชียร์น้องนะ
อยากไปเชียร์ใช่ไหมฮะอ่ะ
อืมแต่ว่าเดี๋ยว
ส่งส่งตั๋วมานะครับนัดนะ
เออเดี๋ยวพี่จะไปเชียร์
อ่าพี่อยากให้พวกพี่ไปนะครับนะฮะ
<laughs> อ่านัทก็บอกว่ามันไม่ต้องไปพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งคลิปมาให้ดูอ่าเดี๋ยวน้องส่งมา
อืมใช่เดี๋ยวนะเขาส่งคลิปมาอีก